การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นภูมิปัญญาพื้นบ้านภาคกลาง โดยประยุกต์ใช้ศาสตร์พระราชาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีดิจิทัล
จังหวัดสุพรรณบุรี
งบประมาณสนับสนุนจากคณะกรรมการบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดำเนินการจัดทำโดยคณะผู้วิจัยประกอบด้วย มหาวิทยาลัยราชภัฏกาญจนบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง
ในหลักสูตรรายวิชาที่ สาม ภูมิศาสตร์ศิลป์ถิ่นสุพรรณ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่อง ตามรอยพระราชา ภูมิศาสตร์ศิลป์ถิ่นสุพรรณ ศูนย์เรียนรู้วิถีชีวิตและจิตวิญญาณชาวนาไทย นาเฮียไช้ นาเฮียไช้สร้างขึ้นจากความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ คุณงามความดีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่ทรงงานอย่างหนักเพื่อประชาชนคนไทย ก่อตั้งโดยคุณนิทัศน์เจริญธรรมรักษา ที่มีอาชีพเกี่ยวข้องกับชาวนาและข้าว โดยการดำเนินงานภายใต้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีจุดประสงค์หลักเพื่อผลิตพันธุ์ข้าวคุณภาพดีให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกร และให้ความสำคัญเรื่องของการถ่ายทอดความรู้และการทำนาอย่างถูกวิธี เขื่อนกระเสียว อยู่ที่ตำบลด่านช้าง สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในพื้นที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาห้วยกระเสียว เป็นเขื่อนดินกักเก็บน้ำ สร้างขึ้นเพื่อกั้นลำห้วยกระเสียว ยาว สี่พันสองร้อยห้าสิบ เมตร สูง สามสิบสองจุดห้า เมตร พื้นที่กักเก็บน้ำ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ ปริมาณจัดเป็นเขื่อนดินที่มีความยาวมากที่สุดในประเทศไทย สามารถกักเก็บน้ำได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตร และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาขนาดใหญ่ แห่งหนึ่งของจังหวัดสุพรรณบุรี รวมทั้งเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม สามารถชมพระอาทิตย์ตกได้ คือบริเวณสันเขื่อน